โรงเรียนบ้านมะเดื่อ ตั้งอยู่ที่ 55 หมู่ที่ 2 ตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านมะเดื่อ ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2526 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลชำค้อ อำเภอแกลง โดยเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านชำค้อ ต่อมาในปี พ.ศ. 2528 ได้รับการบริจาคพื้นที่จำนวน 50 ไร่ จากกำนันประจวบ และนางสุธี สิริวรวาท ให้ก่อตั้งโรงเรียนบ้านมะเดื่อ บริเวณพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมาในปัจจุบัน โดยในวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2530 โรงเรียนได้แยกเป็นเอกเทศจากโรงเรียนบ้านชำค้อ โดยมีนายชำนาญ เนื่องจำนง มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน ปัจจุบันเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีผู้บริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 15 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน และมีนักเรียนทั้งสิ้น 197 คน โดยปัจจุบัน นายบุญส่ง พุ่มบาน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะเดื่อ ประกอบด้วยฝ่ายบริหารการศึกษาดังนี้ 1. นางสาวจุฑาทิพย์ ดุจจานุทัศน์ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานวิชาการ 2. นางสายสุนี จันทร์ขอนแก่น หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ 3. นางสาววรพิชา การะเกตุ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล 4. นางสาวกาญจนา โพธิ์ทอง หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไป วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านมะเดื่อ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีความเป็นไทย ดำรงตนบนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อยู่คู่ชุมชนอย่างยั่งยืน โรงเรียนมีสิ่งปลูกสร้างที่ใช้จัดการเรียนการสอนดังนี้ อาคารมัธยมเก่า อาคารอนุบาล อาคารเรียนประถมมัธยม ห้องประชาสัมพันธ์ อาคารแสงดาว หรือห้องประชุมใหญ่ เรือนพยาบาล โรงอาหาร อาคารอเนกประสงค์ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำผู้พิการ สนามฟุตบอล สนามฟุตซอล สนามตะกร้อ สนามบาส พร้อมทั้งยังมีห้องปฏิบัติการต่างๆ ไว้ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะ เช่น ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องยูโซเน็ต ห้อง coding ห้องดนตรี ห้องพละ และห้องสมุด โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนหลากหลายรูปแบบ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 อย่างรอบด้าน โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning มีการบูรณาการ coding เข้ากับรายวิชาต่างๆ เป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพระดับเพชร โรงเรียนได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย และประถมศึกษา โรงเรียนขับเคลื่อนการจัดการศึกษาผ่านระบบ OBEC Content Center นำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการ อาทิเช่น ระบบเลือกตั้งสภานักเรียน ระบบเช็คชื่อนักเรียน ระบบประเมิน SDQ ระบบออมทรัพย์นักเรียน และระบบอื่น ๆ ที่จะตามมาในอนาคต มีการจัดกิจกรรมต่าง ๆ เพื่อพัฒนานักเรียนอย่างรอบด้านผ่านกิจกรรม เช่น กิจกรรมสวดมนต์หมู่ กิจกรรมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมอนามัยและการป้องกันโรค กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมภาษาไทย กิจกรรมภาษาต่างประเทศ กิจกรรมทักษะ coding และหุ่นยนต์ กิจกรรมศิลปะและดนตรี เป็นต้น ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านมะเดื่อ ปีการศึกษา 2565 รางวัลกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น อันดับที่ 2 ในการคัดเลือกเกษตรกร บุคคลทางการเกษตร และสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัด โรงเรียนบ้านมะเดื่อได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนดีเด่น ด้านการสวดมนต์หมู่ ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม 5 คน ระดับจังหวัดระยอง งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชา ปีการศึกษา 2566 รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านมะเดื่อได้รับรางวัลเหรียญทอง 24 กิจกรรม เหรียญเงิน 3 กิจกรรม เหรียญทองแดง 1 กิจกรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2567 รางวัลระดับเงิน ผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้ขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center สถานศึกษาโครงการบริหารจัดการเพื่อพัฒนา ส่งเสริม และขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์ม การเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมวัย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผลงานที่ภาคภูมิใจของผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ กิจกรรมการประกวดดนตรี ประเภทเครื่องลม Wind Ensemble ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลครูดีเด่นระดับประเทศ Coding Achievement Awards ระดับมัธยมศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานระยองเอดูกาเอ็กโป 2024 โรงเรียนบ้านมะเดื่อมีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต วิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การทำเว็บไซต์ด้วยชื่อโดเมน .th ศูนย์จันทบุรี www.boonsong.in.th มูลนิธิศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทย ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีมาก Coding Achievement Awards ประเภทผู้บริหารดีเด่น และทั้งนี้เพื่อพัฒนานักเรียนภายใต้แนวคิด เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา ล้ำหน้าเทคโนโลยี เป็นคนดีของสังคม